คงต้องรอให้ไฟแดงนะฮะถึงจะข้ามได้นะ โอเคตรงนี้เป็นวันเวย์ด้วย ไม่ต้องมองอีกฝั่งหนึ่งนะพอดีรถเขาหยุดพอดีนะครับตรงนั้นนะ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่แถวๆวัดเทพศิรินทร์นะจะพาเพื่อนๆมาไหว้พระนะครับ ตรงนี้เรียกว่าแยกนพวงศ์นะครับตรงนี้สะพานนพวงศ์นะครับ โอเคเพื่อความปลอดภัยผมข้ามสะพานลอยดีกว่าฮะ วัดอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าประตูทางด้านขวามือนะครับ ตรงนี้ผมอยู่ถนนหลวงนะครับ ตรงนี้ก็คือน่าจะไปทางคลองถมอะไรเงี้ยฮะโรงพยาบาลกลางได้นะครับ เอ๊ะตรงนี้น่าจะเป็นตรงที่เขาจัดงานศพนะ <laughs> เข้าได้หรือเปล่านะ ไม่รู้ผมอาจจะเข้ามาผิดทางนะแต่โชคดีที่เขาทำทางไว้ให้นะครับ เนี่ยประเด็นตรงนี้เป็นลานพอดี ว้าว ว้าวสวยมาก ตรงนี้เข้ามาก็เป็นลานกว้างๆนะครับลานสนามหญ้า ผมไม่แน่ใจว่าโปรดเปิดหรือเปล่าแต่หลัง หน้าต่างเปิดอยู่นะ <laughs> อ๋อประตูจริงๆน่าจะเป็นตรงนั้นนะครับที่เป็นพุ่มนะครับ ผมเข้าไปในโบสถ์นะฮะแต่ผมขอเดินเข้าทางด้านหน้าแล้วกันนะครับ ผมเล่าความทรงจำนิดนึงฮะตอนไป เข้าค่ายรอดอฮะที่เขาชนไก่น่ะผมได้รอบเดียวกับ เพื่อนๆนะฮะ เขาเรียนโรงเรียนวัดเทพศิรินทร์นะก็เลยฝังใจว่าเหมือนเราเป็นเพื่อนกันเนาะ ตรงนี้เป็นต้นอะไรนะ น่าจะมีความสำคัญนะแต่ไม่มีป้ายบอกเดี๋ยวนะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน อืม ผมอ่าขอเข้าไปดู ตรงด้านหน้าหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสมมติว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเดินเข้าทางด้านหน้า ตรงฝั่งคลองพดุงกรุงเกษมนะฮะจะเป็นยังไงนะ ตรงนี้ทางทางเข้าประตูด้านหน้านะครับผม ตรงนี้เป็นสนามฟุตบอลแหละ น่าจะเป็นพื้นที่ของโรงเรียนนะครับแต่ตอนนี้โรงเรียนปิด อืมยังไงดีล่ะจะแนะนำยังไงดี พอดีผมเข้ามาทาง ด้านข้างนะฮะประตูทางถนนหลวงก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆเราเข้าทางด้านไหน อืม แต่คิดว่าน่าจะเข้าทางนั้นได้นะมันจะมีเหมือนรถเข้าทางนั้นนะฮะอาจจะต้องเดินเลียบมานะครับผม โอเคอันนี้เป็นทางเข้าหลักนะครับผม เขา จัดภูมิทัศน์สะอาดมากนะฮะ แบบสะอาดตาสบายตามากนะ อาจจะไม่ได้มีต้นไม้ใหญ่เท่าไหร่นะเพราะเป็นลาน ลานสนามหญ้านะ กรุณาถอดรองเท้าด้วย ตรงนี้ประตูไม่เปิดเดี๋ยวผมขอลงไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวไป ขึ้นอีก เพราะว่าเราจะได้ถอด รองเท้าใกล้ๆ ใกล้ๆทางขึ้นนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นทางขึ้นเฉพาะพระสงฆ์อีก เดี๋ยวนะ ยังไงดีล่ะงั้นมาตรงนี้แล้วก็ขึ้นตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เขาจะมีทางขึ้นเฉพาะพระสงฆ์ด้วยนะครับเพื่อนๆคอยมองนะตรงนั้นมันจะมีป้ายบอกนะครับ ตรงนี้เมื่อกี้ผมคุยกับ คุณคุณป้าครับเขาบอกว่า คนเปิดประตูเขาไปทานข้าว แม่จะมาจังหวะดีซะด้วยนะครับตอนนี้เวลา สิบโมงสี่สิบสองนะครับ เดี๋ยวยังไงดีล่ะ รอดีกว่าเนาะ ถือโอกาสเดินวนรอบโบสถ์สักรอบแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะที่ที่ผมจะเดินขึ้นเมื่อสักครู่นะครับขึ้นมาตรงเนี้ย อืม เอ๊ะเหมือน เหมือนเหมือนเหมือนอีกฝั่งหนึ่งจะมีแค่สองประตูนะ ตรงนี้มีสามประตูนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นทางขึ้น พระสงฆ์นะครับเฉพาะพระสงฆ์นะครับเพื่อนๆ สงสัยวันนี้โบสถ์จะปิดนะครับเพื่อนๆเพราะว่าอันนี้ผ่านไปประมาณ ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วฮะเขายังไม่มานะก็น่าจะเป็นช่วงบ่ายเลยเพราะตอนนี้แค่ประมาณ ประมาณสิบเอ็ดโมงอ่ะน่าจะ น่าจะไม่ได้เข้าอะครับวันนี้ ไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับว่าไม่ได้ไปถ่ายข้างในนะผมก็เสียดายเหมือนกันเพราะว่าได้ข่าวว่าข้างในสวยมากนะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาอีกนะครับ เดี๋ยวผมเดินกลับทางเดิมดีกว่า ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ